Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้ผมบังเอียดเซียนทุกอย่าง วันนี้บังเอียดมาแล้วตามคำเรียกร้องของ FC บังเอียดเจอวาคอน ตัวเตะตัวตึงของจังหวัดกระบี่ ไม่เอา เราไม่สู้คนนี้ นู่นในสนามเพียบเลยวันนี้ โอ้ย เจ็บปวดรวดร้าวแต่ละคนตึงๆ เพ แล้วบังเอียดมาพบกับบังโปโกะ ดูทุกคน บังโปโกะมากัน แล้วก็พี่บี้ เดอะสกา เฮ้ย ไม่ใช่ แล้วก็พี่บู เฮ้ย เฮ้ย
รู้จักไหม เล็กนะวะ รู้จักไหม
รู้จักไหม รู้จักไหม นู่นบังเอก แล้วพี่ลูกชิง ลูกพี่มั่ง นี่ทุกคนตัวตึง คนนี้แสดงว่าช่วงนี้เก็บไอ้นู้นเยอะ เขาเก็บถ้วยมาเยอะใช่ไหม เก็บได้กี่ลูกแล้ว
เมียด่าจะตาย
อ๋อ เมียด่า
เออ
ดู เราต้องมาเจอคนดี คนนี้แหละเรียกร้องให้บังเอียดมา เพราะว่าเขาโดนเมียปล่อยแล้ว สวัสดีครับบังเล็ก
ครับผม
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่
เตะได้เลยใช่ไหม เตะได้ ช่วงนี้ได้เล่นแล้วใช่ไหม เล่นเยอะไหม
ต้องระวังเลย
โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดจะได้เจอหรือเปล่า และนี่ทุกคน คนนี้คือใคร โอเค พอ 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 โอ้ย เอา ไม่ดีเหรอ
ครับ
นี่มือเสิร์ฟที่ใครไม่เอาแล้ว เพราะเขาได้แชมป์แล้ววันนี้ เอ้ย นู่นบังกิฟ บังกิฟ โอเค บังสา บังสาศูนย์ บังสาศูนย์แล้วทุกคน โอเค มาดูกันว่า อ๋อ นี่ทุกคน ลูกพี่นุ ลูกพี่นุ นี่ยังอยู่ครบดีใช่ไหมพี่ สบายดีกันหมด เนี่ยบังเอียดนี่แหละคนเดียว โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาสัมผัสสนามที่เราห่างหายกันมาเป็นเวลา 20 ปี มาดูกันว่าบังโยบสบายดีหรือเปล่า นู่นทุกคน บังโยบ นี่เราต้องทักทายบังโยบก่อน บังโยบ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลาม
นี่ทุกคน ชื่อ
มึงก็มึงแกะได้เรา
เอ้ ได้เรา ชื่อนี้คุ้นหูคุ้นตา เอ้ เห็นไหมทุกคน ไม่เคยถือถ้วยกับบังเอียด กับคนอื่นนั้นได้ถือเลย นู่นบังสาที่อยู่เขียวๆ นู่นบังสา เดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดจะอยู่ทีมใคร และจะพบกับใคร ฝากกดไลค์กดแชร์และตามเลยกันเลยทุกคน เจ๊งเป้ง และสิ่งที่สำคัญที่บังเอียดพลาดไม่ได้เลยก็คือคนนี้ ซึ่งเป็นผู้ชายที่ฟาดตะกร้อสวยที่สุดในตำนาน เขาก็คือใคร เท่านี้ก็รู้นะ ใช่ไหมลูกพี่ รู้เรื่อง และอีกคนหนึ่ง เขาคือตัวตึงของจังหวัดกระบี่ รุ่นในตำนาน ซึ่งเขาคนนี้อยู่มาในสังเวียนตะกร้อประมาณสัก 30 ปี และเขาก็คือผู้ชายคนนี้ นี่เอง โอ้โห หวาหม้อ ซึ่งเป็นคนที่รู้จักมากมายในวงการนี้ ใช่ไหมลูกพี่ ถ้วยที่บ้านนี้เอาทำกำแพงบ้านเลยใช่ไหม คือเยอะเกิน โดยอยู่ที่เสื้อเขียวหมดถ้วย
นานๆ จะมาที
ใช่ บังเอียดมาถึงอะกินเรียบนู่นเลยมั่งเศร้าเลยเนอะ พอบังเอียดมาเนาะ
อย่าลงเลย อย่าลงเลย
เอาแชมป์ยากเนาะ โอเค ไปดูกันทุกคน มาทุกคน เรามาวอร์มพื้นกันนะกินก่อน เร็วพี่ ลูกพี่เร็ว อย่ามาเร็วพี่ ลูกพี่ เฮ้ย เห็นไหมลูกพี่ เห็นไหมลูกพี่ นี่ขนาดมือถือกล้องด้วยนะลูกพี่ ตึงไหมอะ ตึงไหมอะ ดูลูกพี่ ดู ดู ดูลูกพี่ ดูลูกพี่ มาทุกคน เอาเลย
ไปเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย พี่
ยกบาทชิบหาย มันยกสวยนะ แต่อุบาทว์หน่อยๆ นะ
อุ้ย บนดีครับ หัวเขียวบนดี หัวเขียว หัวเขียวบนดี เตะก็ดี บนก็ดี อุ้ย ลูกเหยียบไรเฮา อุ้ย
เอาพร้อม
ลูกนั้นเต็มๆ ครับ ลูกนั้นเต็มๆ มีชาเลนจ์ครับ มีชาเลนจ์
ลูกออกจะรัดมาตีสักหน่อย ออกเยอะเลย
เข้าหัวเขียวพอดี
เสือ เสือแตก
มาดิ ฝืนร่างกายตรงไหน อยู่กับเสื้อนี้มันได้นู ลูกนี้ ยกเต็มข้อ ว่าเต็มแข้ง โอ้ย
ลูกดี
ลูกดี หัวเขียวได้แต้ม
4-0
รู้สึกว่าหัวโตมากกว่าเดิมนะ
หัวโต ไม่ใช่หัวเขียว ฮะ
นี่ผ่าเบนซ์ได้แล้วเนี่ยนะ หัวอะไรวะ มีโค้ชอยู่ข้างหลัง ไปเร็ว
โอ้ย โย่
บอกแล้วไม่อยากมา
ท่วมยังล้น ปิดสนามโฆษณาแป๊บ
ไปกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยไป
อันนี้บังเอียดบ้านมะขาม
ยกไป
สวยยกสวยเมื่อกี้ เด็ดลงไหมเมื่อกี้
ไม่เหลือพี่ เลยบนอ่ะ
เสือแตกเสือแตก
เทไปแล้ว
ว้าว
ตายนี่ เรื่องหลบเมียยังตามมีแฟนไหมบังเอียด เรื่องหลบเมียยังตามมีแฟนไหม
หยอดลูกก่อน
ร้อยจริงเลยบังเอียด
จะรีบกลับไปไหนเอ้า ยังได้เลยยังได้
ก็ถ้าเมียมาก็ยังเป็น
เดี๋ยวลงเซตต่อไป
ก็ถ้าเมียมายังพูดเต็ม
สี่เท่า
สนามนู้นเดินโดนยึดด้วยวันนี้ โดน200ก็ไม่เล่นคนเขานานๆมาที ปกติเราเล่นได้หมด แต่เขามาตั้งให้เขา
5-4
ตัวไหนตัวเด็ดอยู่
ลูกพี่อย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง ออกไปอย่าบังกล้อง
มันมีแต่ตัว อ๋อ
เฉียดเฉียดเฉียดผ่านทางข้างล่างไป
ถ้าสวย
6-4
แล้วเสิร์ฟหาแต่บังเอียดอ่ะ
6-5
เอาเหรอ อ๋อไปทางเดียวเหรอ
6-9
ยิงมันคนพอดีแล้ว
ยังนอนหลังเนาะ เอานอนเองเนาะ เออวาง
ว่าจะไม่มาแล้วนี่วันนี้ วันนี้หยุดด้วยไง เห็นพี่เล็กทักว่าจะมาเออมาก็ได้วะ
6-7
แล้วมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้สนามอยู่ไหนอีก
ไม่ไอ้เล็กมันไม่ใช่ตั้งใจมามันให้อื่นเนอะ
เล็ก เดี๋ยวไม่ต้องยัดขนาดนั้นก็ได้เนาะ
เอาเลยเอาเลยเย็ด
ว้าวเขียวตรงนั้น
เออนั่นแหละเนาะ เออยัดได้ทำไมหรือเฮ้ย
ขึ้นแล้ว ข้องขึ้นแล้วข้องขึ้นแล้ว
ในสนามทำไมไม่ตี
ต้องหาจังหวะถ้าก็ไม่ได้เหงื่อ
6-8
มึงยัดขอเม็ดนึง
สี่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 
เด้
8 7
มาพี่เล็กยิงพื้นตรงนู้น ได้กลับอย่างเดียวเลย ไม่ได้เตะเลยวันนี้ มันผ่าน สนามนี้ไม่ได้
ทีมเขาล่างๆกันลบได้เลยไม่ต้องโลเลยทีมเขาแรงๆจะมีวุ้นเลย แพ้เพื่อเงียบ
โอ้ย ยกเอาหลังลงครับยกเอาหลังลง ยกเอาหลังลงครับโอ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ เตะดีไม่เจ็บครับเตะดีไม่เจ็บ
นะ 9-8
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวต่อเดี๋ยวไปฮะคุณห้าห้อยแล้ว
แต้มพอไม่ชอบแต้มชอบแต้มเปลี่ยนเลย
แบ็คเอาแต้มเลยด้วยกัน
เด็กไปจ้ะ
โอ้ยเกี่ยวบอลน้อยบอลน้อยโอ้ย บอลคันครับเกือบได้เป็นบอลน้อย บอลคันครับลูกใครครับนี่ลูกใครมั่วมันป้ามันเลยฮะดูป้าดูป้าลิ้น ป้าหล่อไหม ฮะป้าหล่อไหม หล่อไหมป้า ฮะ ป้าหล่อไหมหล่อ
แดงกวาง
จริงเหรอ หัวเขียวป้าหัวเขียวทำไมป้าหัวเขียว
นั่งไว้เลยก้องเลยก้อง
นู่นนั่งนั่งนั่งดูป้านี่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 ป้านี่ นี่นี่ป้านี่ อุ้ย
นี่ไปเลยกล้องไว้ลูกเลยกล้องไว้จริง
นี่ป้านี่ป้านี่นี่ป้านี่ จักว่าวหรือยังวันนี้ จักว่าวหรือยังจักแล้วเหรอไหนดูไข่ โอ้ ไข่เล็กไหม เล็กเหรอไม่ใหญ่เหรอ ไข่ใหญ่มันของป้าไหม ฮะ ฮะ จักว่าวยังว่าวอะไรอะ ฮะ ว่าวควายป้าถามว่าควายเล่นโอ้ขึ้นดีไหม ขึ้นดีไหมดีเหรอฝ่าหัวเลยไหมไหนยิ้มทุกวันนี้ เราควันจ้องเล่แล้วอ่ะ นอนกินแล้วอ่ะ นอนกินควันแล้ว ป้ามีประกัดไหมที่บ้าน มีเหรอใส่ขวดเดียวหมดเลยนะกลับไปแล้วก็เทใส่ขวดเดียวหมดเลยนะ นะตัวเดียวกลับไปถึงนะ นะโอเคไหมโอเคไหม นะเราไปถึงตีข้าวขวดเดียวกันเลยเนาะให้มันอยู่รวมกันป่ามันนั่นมันต้องอยู่ด้วยกันไล่ๆตัว เนาะ เราถึงตีเขาอย่างเดียวนะหมดเลยเนาะ เนาะ ถ้าเล่นระดับนัวไขว่ไล่ไขว่ นิดเดียวสั้นนิดเดียว อย่าเข้าไป มานี่ มานี่ มานี่
ไม่ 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 ไม่มีคน
เออ
เด็กไม่เข้า เด็กไม่เข้า เด็กไม่เข้า
บังเอียด โร่ โร่ บังเอียด โร่ โร่ ลงแล้ว
มาได้
บังเอียด โร่ โร่ บังเอียด โร่ โร่
ไปเร็วเลย
บังเอียด มองเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปเลย รอ รอ ถึงไงดิ
เอา เข้ามาตรงนี้ เข้ามา อุ้ย สาย เฮ้ย ไปเลย
เอาเบียด เอา โอ้ย โอ้ย ลูกดี ลูกดี ลูกดีครับ ลูกดี
จัดไป ไปมึงเลย
โอ้ย จมเหมือนกันเลย
ตัวยก ตัวยกกันตัวเตะ เตะลงแห่งเดียวกันเลย เจียดเน็ตข้างหลัง
ไปได้ทีนี้ไปได้ เราวันอาทิตย์นี้ไปได้
เอามันเดบังคับ บังคับ
อะไร ข้าลงกันไม่ลงกันไม่ลง ลงได้ลงแล้ว
ระบาดเลย